สวัสดีจ้า เฮาสิมาสั่งเส้นสปาเนาะพี่น้อง ใส่ละถุงไปวางไว้ใส่ลง ใส่ไว้มันเป็นที่เป็นที่ มันจะขายง่ายนะพี่น้องเอ้ย เส้นสปา สปาซุปครีม สปาเกตตี้ซอสหมู เฮ็ดไว้เป็นที่เป็นที่ ที่หนึ่งหลายเติบอยู่ ขายกะบ่แพง 50 บาท ที่ละ 50 บาท ใส่หมูใส่ไก่แล้วแต่ ใส่ทะเลก็จะแพงนิดนึง ทะเล แต่เฮาใส่จั่งซี้ มันก็คือกับเส้นขนมจีนเฮาล่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดไว้เป็นที่เป็นที่ มันก็หลายอยู่ ก็ได้กินอิ่มอยู่ดอก สปาเกตตี้ซุปครีม สปาเกตตี้ซอสหมู ห่อหนึ่งก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ห่อหนึ่งก็ได้หลายที่เติบอยู่ ต้มแล้วเฮาก็ไปล้างน้ำเย็น ล้างน้ำเย็นให้มันออกสะอาดสะอาดแล้วเฮาก็ใส่ ฮอดไสเนาะพี่น้องเฮาเอ้ย ใส่เนาะ สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันเด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย